คนในแก๊งนั่นแหละ
เฮ้ยมึงเงียบๆนะมึงอย่าพูดเหี้ยนะ
ไม่
ครับสวัสดีครับ
คือด่าสวนไปเพราะอะไรน้องคุณด่าผมก่อน น้องคุณพูดก่อนหรือเปล่า
อะไร
ผมเริ่มก่อนใช่ครับผมไม่ชอบมารยาท
คนไม่คนไม่
ย่ามาแลนส้มเนี่ย
มันดูไม่โตอ่ะ
สวัสดีครับพี่
คนมายืนข้างนี่มาคน
เอาแล้วอย่างพวกพี่พูดดีมากเลยมั้งผมพูดหน่อยน้องพี่พูดดีกับพวกผมมากอ่ะ
ตอนแรกก็คุยกันปกติ
เรียกเอ็ดกลับมาดิ
ปกติ
เรียกกลับมา
อ่าใช่ครับผมยืนฟังนานแล้วครับ
ไม่เราฟังไว้เฉยๆเราฟังไว้
พวกพี่แบบ น้องพี่คือแบบ
มารยาทมากมั้งมึงไม่ได้อยู่ในแก๊ง
ไม่เกี่ยวครับคุณเกี่ยวอะไรอ่ะให้ผมคุยกับพี่เก
เอ้าคนในแก๊งก็คนในแก๊ง
ว่าคนในแก๊งอะทำไมอะ
ไม่ครับผมก็คือผมมีปัญหากับครับคือทางแก๊งเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ทางแก๊งนะครับเมื่อกี้แค่ไม่กี่คน
ไม่ครับผมอยู่ในคาเทียก็ต้องมีปัญหาทุกคนในคาเทียหรือเปล่าครับ
อ๋อแล้วตอนแรกโกโก้อยู่ในคาเทียหรือเปล่าครับ
ไม่คุยเราแล้วที่เลเวลเจอกันแล้วรอบนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยครับโชว์
สวัสดีครับ
ขอได้ดีครับเดี๋ยวขอฟังนี้ก่อน
พี่ดาวสวัสดีครับ
ได้ครับได้
งาน
ก็เหมือนกัน
งานทึมเหมือนพี่
อันนี้ก็เหมือนกันไง
คิดถึงจังเลย
คิดถึง
ครับ
คือไม่ชอบน้องผู้หญิงไงครับน้องพี่
เดี๋ยวกูใส่เพลงไว้ก่อน
เออดิ
คืออยู่ๆก็พูดแทรกเขาคุยกันตั้งนานเราพูดแทรกอยู่ตลอดเวลามันใช่เรื่องไหมอ่ะมันดูแบบ อะไรอะอะไรก็แบบพูดแทรกพูดแทรกอะไรก็แตะอะไรก็ดูไม่โตครับ
พูดไม่ชัดมันแยกส่วนกันอะเดี๋ยวเอา
แล้วคุณบอกว่าน้อง
ครับ
พี่เลนไอ้โปรคิดถึงครับพี่เลน
นะว่าน้องผมอาจจะพูดแรงไป
คิดถึงเขาเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยมึงปล่อยดิเก็ตอุ้มหน่อยเหี้ย
ถ้าให้ผมขอโทษผมก็ขอโทษได้ครับถ้าผมไม่มีมารยาทตรงนั้น แต่น้องพี่ขอโทษเป็นหรือเปล่าครับ
แต่ตอนแรกก็ ผมก็ว่าพวกผมคุยกับ ครอบครัวเอดไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณเกี่ยวอะไรด้วยเลย
ก็มีผมครับ
แล้ว เกี่ยวอะไรด้วยครับเกี่ยวอะไรด้วย ก็คือคุณเป็นลูกใช่ไหมครับ
ครับผมก็ไม่ชอบให้มีด่า
คุณเฮเลนครับ เนี่ยผมแทงลูกคุณอ่ะ ไปกลับ
เฮ้ยไปเว้ย ใจเย็นนะพี่พี่พี่โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้มันเล่นตอรี่ได้แล้วเหรอพี่
แต่ว่าเขาตลกกันไม่เอากัน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ตอนที่ผมมาตอนแรกเล่นไม่ได้
ตอนนี้เล่นได้แล้วมี story ได้เลย
ไม่น่าไปพี่
เพนเกาะเข้าแล้วเหรอพี่
มันไม่มีว่ามันไม่มีหรอกครอบครัวไอ้เนี่ยคำว่าแก๊งอ่ะ
แต่เกาะยัง
มันเป็นลูกกูจริงแต่
นั่นเขามีอะไรกันนะอ้าวมาช้าไปอ่ะ
ถ้ามึง มาเมื่อไหร่ไงกูก็ไม่ปล่อยมันเป็นไรอยู่แล้วไอ้ทาม
ไอ้เหี้ย
เรียกหมอไปเลยเรียกหมอไปเลยมันทำอะไรมึงไม่ได้อยู่แล้ว
ปล่อยมันกระทืบผม20 หนึ่งก็ยอม
ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกกูคงไม่รอให้มันกระทืบมึงหรอก ถ้ามันจะเอาแค่เนี้ยก็ให้มันเอาไป แต่กูคิดดอกนานนะคิดดอกเยอะด้วย ถ้ามันจะทำมึงขนาดเนี้ย เดี๋ยวพี่จอยบอยมาตรงนี้หน่อยครับมาตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวคนจะเดี๋ยวผมขอคุยกับเขาแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มาฟังด้วยกันไหมมาฟัง
ได้ครับได้
เรียบร้อยโดนต่อ
คืออะไรอันนี้ไม่ใช่ละ
โดนต่อไง
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยมึงเหม่ออะไรเนี่ยมึงเหม่ออะไรเนี่ย
โอเคพี่ ค่ะหนูถามว่าตรงนี้ยืนกันได้ใช่ไหมครับ
ผมให้ยืนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มีแค่เรื่องนี้เหรอ
มันก็ถามไม่ใช่ครับ แล้วหนูจะถามว่ามีเห็นเมื่อกี้คนในแก๊งหนูเขาบอกว่ามีงานฮึมกับซีทีเหรอครับ
ฮะหมายถึงผมเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไม่น่ามีนะไม่น่ามีนะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
โอเคครับ
โอ้โหเรียกคุยซะน่ากลัว
ไม่เป็นไรไม่หนูจริงๆหนูจะคุยกับแค่หัวแก๊งเฉยๆ เขามาไงหนูก็ไม่ได้อะไรไง
เรียกคุยซะน่ากลัวนึกว่าแบบโอ้โห
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
แค่นี้หรอโอ้โห
ใช่ไม่คือเขาคุยกันก่อนแล้วไงแต่ตอนนั้นหนูไม่อยู่ไงหนูก็เลยแบบมายืนได้จริงใช่ไหมคะ
ไปหาหมอไปข้างหลังอ่ะ
ไอ้โปรมันเหมือนอะไรตั้งหนาแล้ว
ครับไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรครับไงก็ขอบคุณพี่จอยบอยด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดี
ฮัลโหลเอขอบคุณเขาดิ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับยินดี
ขอบคุณครับ
เจอกันครับ
มานี่เอ็มานี่ดิมานี่ดิ
รุ่นใหญ่เหรอ
ฮะไม่
รุ่นใหญ่เหรอรุ่นใหญ่ยืนแลนเหรอเอาดี
ลองไปยืนแลนดำดิเนี่ย
ไม่เจอกันนานรุ่นใหญ่แล้วเหรอ
ไม่
เนี่ยฝุ่นน้องโชว์เขาคุมคนเดียวเขาเหนื่อยเนี่ย โชว์เขาคุมคนเดียวเลยเขาเหนื่อยเนี่ย
รอใต้ฝุ่นอยู่เนี่ยรอใต้ฝุ่นอยู่เนี่ย
ใจผมอ่ะ
คือรอใต้ฝุ่นอยู่อ่ะ
เนี่ยโชว์เขาคุมอยู่คนเดียวเขาเหนื่อยจัดเลยฝุ่นน้อง
ปั่นเลยครับปั่นไปเลย
คุยกันนี้แหละ
เฮ้ยใส่หน้าทำไมน้อง
เบอร์โทรจะจบแล้วพี่เบอร์โทรจะจบแล้ว
จะจบแล้วเหรอ
จะจบแล้วพี่จะจบแล้ว
ขอบคุณเราที่นะตอนนี้เรารับหน้าแทน
แต่ว่ารอใช่ป่ะครับคุณโชว์รอใช่ไหมรอฝุ่นใช่ไหมตอนนี้
ผมรอ
ใต้ฝุ่นอ่ะใต้ฝุ่นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใต้ฝุ่นปอนอ่ะสองคนเลยมือดีทั้งนั้นอ่ะ
แต่ใกล้แล้วใช่ไหมครับใกล้แล้วใช่ไหมฝุ่นน้อง
ใกล้แล้วพี่ไม่ตามจริงตอนนี้ก็มาเล่นแล้วนะ
ส่วนไอ้เรื่องที่พูดไปก็
แต่พี่บอกว่ามี story แล้วนะตอนเนี้ยพี่บอกไปก่อนฝุ่น
ให้มันเป็นเรื่อง
ถามโชว์ก็ได้
เรื่องไอ้โปโกะหรือเรื่องที่อะไรก็ตามอ่ะ
แล้วตอนนี้เหมือนจอยบอยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งมั้งตอนนี้โห
รุ่
ใหญ่จัด
ผีเจ้าปากมาพูดเองอ่ะกูก็จะไม่พูด
สูตรขาวอ่ะสูตรขาวอ่ะ
ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยครับผม
เฮ้ยรู้ป่าวว่าไอ้ฝุ่นรู้ป่าวว่าช่วงเนี้ยมันมีแบบ แก๊งหัวเมืองมาสองสามแก๊งแล้วนะเว้ยแต่ว่ายังไม่ขึ้นแก๊ง
ใช่เหรอ
เออมาลงอ่ะมาลงอ่ะน้องจริงจริง
แล้วแบบมีอุ้มมาเข้าไวแน่อะ
วิลลิสอ่ะวิลลิสอ่ะแก๊งวิลลิสอ่ะน้องหนึ่งในนั้นอ่ะ แล้วก็ทริปเปิลเอส ที่ยังไม่ขึ้น
แก๊งอะไรนะพี่
วิลลิสกับทริปเปิลเอ็กน้องทริปเปิลเอสทริปเปิลเอสทริปเปิลเอสอะตัวเอสอะน้องสเน็กอะสเน็กอะแล้วก็วิลลิสอะหัวเมืองอะ
แม่พวกผมก็หัวเมือง
เฮ้ย
พวกผมแหมใส่เสื้อดำมาเลย
ขาวครับเอ
พวกผม
เฮ้ยเอาดี พี่ชอบดีกว่าน้อง
พูดอย่างงี้กูว่าสูตรขาวเละแน่
สูตรขาว Hope Town เย่ ก็อยู่แลนด์นี้นี่ไม่เหงาเลยนะ
จริงพี่บารมีจับจัดเลย
ใช่
ได้เวลาย้ายแลนด์แล้วกูอะ
นั่นแหละครับ ก็สู้ๆครับคุณโชว์ รู้ว่าถูกได้ลำบากนะฝุ่นไม่อยู่นะผมก็แบบ เนี่ยน้องรักไม่อยู่อ่ะเออน้องรักไม่อยู่อ่ะตอนนี้มันลำบากไงจอยบอยผมรู้อยู่แบบ จิ๊ดจ๊าดอ่ะฝุ่นไม่อยู่อ่ะ
พี่ไปตีบัตรแก๊งเลยไหม
เอ้ย
ไม่บัตรแก๊งพี่ไม่พอให้คนเดียว
เอ้ย แหละน้อง รอพี่รอดูอยู่ฝุ่นจอยบอยอ่ะ ฝุ่นจอยบอย Hope Town อ่ะพี่รอดูเองอยู่อ่ะน้อง ตอนเนี้ย
เข้าแล้วไม่มี story ผมไม่เข้านะ
เฮ้ยโอ้โหคุณโชว์ครับพูดงี้ก็
ไม่มึงเข้ามามึงมีปากหลามก่อน อย่าเพิ่งไปมีอะไร story อ่ะ
เอ้ยแต่ปลาฉลามมีกี่คนแล้วครับตอนนี้
น่าจะ16ครับ16
โห16เลยเหรอ
โอ้โห
ปากฉลามตั้ง16คนฝั่งโดนคาไม้มาอันเดียวจบ
16เลยเหรอ
เยอะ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 นะพี่อยู่นะ
เยอะเยอะก็ประมาณครึ่งของเราอ่ะ
ดิ้นรนกันอยู่
หยอกหยอกหยอก
ดิ้นรนกันอยู่พยายามกันอยู่ทุกวัน
โยโซ่ผมเอาจริงอ่ะในมุมผมนะคือผมพูดเลยนะแบบพูดแบบตรงๆเลยครับแบบไม่ได้อวยคือตอนนี้คือ ผมมองว่าจอยบอยแม่งหัวเมืองแล้วตอนนี้จริงอันนี้ผมแบบไม่ได้แบบยอเลยนะ ที่ผมดูมา น่าจอยบอยเข้าตา
คือถ้าเอาตามตรงนะ ผมมันจะไปลำบาก airdrop นิดนึงแก๊งผมอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเหมือนทากาเยนเขาไม่ได้ชนกับ UF ที่ลูกหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วทีเนี้ยเขามาเล่นลูกสองแล้วเขาของหนักกันทั้งนั้นอ่ะ แล้วก็ดอลลาร์อีกแก๊งหนึ่งกลายเป็นว่าผมตกที่นั่งลำบาก
เข้าใจ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ย้ายมาเล่นลูกหนึ่งก็ได้เอาจริงอ่ะโชว์
โอ้โห
ถ้าแบบลูกสองมันโดนขนาดนั้นผมว่า1-1กับ UF ดีกว่านะ
ผมถามงี้ลูกหนึ่งมีใครไหม
มีครับ
มีเดลต้ากับ เซนซอรี่
ใช่บางทีดอลลาร์
ที่มาตลอดนะครับ
ใช่บางทีดอลลาร์ก็แบบมาดอลลาร์ก็แบบ
แล้วก็ CQT
ใช่
แต่คนที่ได้
ก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด
นั่นไง
มาเชียว CQT สินะ
โดนไม้บวกสี่เขาเหรอ
แต่
โดนใช่ใช่เขา
โดนอยู่ผมโดนอยู่
วันนั้นเขาเก็บไปประมาณ20กว่าคนนะครับ
โอ้โหได้20คนเก็บ20กว่า
ใบผม
น่าจะเพื่อนตัวเองด้วย
อ๋อ
ปากฉลามเยอะจัดเอาไปอันเดียวเก็บหมดแทงยาวกันหมด
แทงยาวกันหมดเลย
UF เป็นไหนมันชอบบูทยาวเข้าไม้เขาตลอด
ไม่พี่ไม่ใช่แค่ UF หรอกมันเป็นหมดแล้ว
เป็นทั้งทุกคนน่ะ เอาจริงอ่ะ
แล้วน้องอันแฟนนี่ดันไม้มาเยอะไหมดันหนักไหมเพราะพวกผมก็ตีแตกกันไปเละเหมือนกันผมก็สงสัยว่ามัน
เยอะมากครับเยอะมากครับ
ถ้าเกิดขึ้นบวก4นี่คือรวม ประมาณ เกือบ50 ทีอ่ะหลายคนอยู่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ขึ้นไม่ได้เลยครับ
มูลค่าตีครั้งหนึ่งก็ล้านหนึ่งเนาะ
เพื่อนผมตีบวก4ยังไม่ติดเลยนะตอนนี้ตีไปแบบเกือบ20 ทีแล้วมูลค่าก็20 ล้านยังไม่ติดเลย
ไอโทมัสตีไป24 ที ไอปาร์คตีเป็น10
แต่ว่าคน
แจ็คก็ตีไป10 กว่าละ
เยอะพี่แต่ว่า
เยอะครับ
คนในแก๊งผมมีคนนึงชื่อบังอ่ะบังเขาตี2 ทีมแต่ว่ามันนั่นแหละมันดูที่ดวงไงพี่บังเขาตีไป2 ที
ของไอ้ดวงล้วนๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วบูปินไม้กอล์ฟกับไม้เบสได้ลองกันไหมครับ
ยังเลยครับ
ผมอยากรู้ว่าไม้กอล์ฟมันก็คีย์ร้อยใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะนี่พี่ไม่รู้ว่ะ
เพราะผมติดไม้กอล์ฟที่นู่นแล้วผมอยากเล่นไม้กอล์ฟมากกว่าไม้พูอีก
80
ผมพี่ไม่รู้เลยว่ามัน
คุณเองก็ถือคนแรกดิ
ลองดิน้องลองดิลองดิ
ลองดิ
เพราะแบบจะได้แบบมีคนเล่นตามไงไม้กอล์ฟ
ว่าไงเกม
อนาคตเรานายช่วยเราเนี่ยเราก็โดนกันผิดยองเต็มแล้วเนี่ยเพื่อน
ไม่มีกระทงกระถินหรอกไอ้เหี้ยมึงคิดเยอะ
แต่เราพร้อมรู้ใจอย่างเพื่อนเลิกมองโบอะไรเงี้ยใช่ป่ะ แบบนายว่าเขาเลิกมองระบบอย่างวะ
เอางี้มึงก็ทำของมึงอ่ะเรื่องของมึงเลยมึงจะเดินยังไงก็เรื่องของมึงกูไม่รู้
เพื่อนแต่เราไม่ทำอะไรผิดใช่ไหมล่ะเราไม่
ผิดไม่ผิดก็เล่นของมึงไปเลย
โอเคครับ
แก๊งมึงจัดการเลยไม่ให้แก๊งกูไอ้เหี้ย
ไม่ก็เพื่ออนาคตนายมาที่ใช้ชื่อคาเทียเพื่อน
แล้วแหละสู้ๆเพื่อนมึงก็เดินตามของมึงไปเลย
โอเคครับเพื่อนขอบคุณมากเพื่อน
ใช่ปะ